สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคบ่ายนะคะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT ค่ะ ตามติดดัชนีหุ้นไทยกันต่อนะคะ หลังจากในช่วงเช้าที่ผ่านมาดัชนีหุ้นไทยเปิดตลาดในแดนลบนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นทั่วโลก เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาฝั่งของสหรัฐฝั่งของยุโรป ก็ปิดตลาดในแดนสีแดงนะคะ แล้วก็เอเชียเปิดมาก็แดงกันทั่วหน้าค่ะ รวมถึงบ้านของเราด้วยนะคะ ที่เปิดมาก็ย่อตัวลงไปอยู่ในแดนลบเลยนะคะ แต่ว่าในช่วงจังหวะของการซื้อขายก่อนปิดทำการซื้อขายในช่วงครึ่งเที่ยงนี้นะคะเซ็ตเด็กสามารถที่จะทะยานจากติดลบขึ้นมาอยู่ในแดนบวกได้นะคะ และก็ปิดในช่วงครึ่งเที่ยงขึ้นมาแล้ว 2.15 จุดค่ะดัชนีขึ้นมาที่ระดับ 1,561.20 จุดนะคะ จุดที่บวกสูงสุดนะคุณผู้ชมบวก 5 จุดค่ะ จุดที่ลบลงไปมากที่สุดก็ลบ 5 จุดเช่นกันนะคะโดยมูลค่าการซื้อขายครึ่งเช้านี้ 23,000 ล้านบาท 5 อันดับหลักทรัพย์ True Corporation ขึ้นมาเป็นอันดับ 1 นะคะ ขึ้นมาเกือบ 6% ในเช้านี้ค่ะ ตามติดด้วยตัวของ TTA นะคะ ขึ้นมา 2% กว่าๆราคาล่าสุดยืน 22 บาท 70 สตางค์ค่ะ PTTGC ลงไป 2% นะคะ อยู่ที่ 62 บาท 50 สตางค์ปตท.ตัวแม่321 บาท ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ และเดมโก้ลงไปเกือบ 2% นะคะ ยืนที่ 13 บาท 90 สตางค์นะคะ ส่วนภาพของตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะ พาไปดูที่ฟิวเจอร์กันหน่อยค่ะ ไปดูทั้งในฝั่งของสหรัฐกับยุโรป แล้วก็สรุปในเอเชียในช่วงล่าสุดนี้นะคะ ล่าสุดค่ะดาวโจนส์ฟิวเจอร์ NASDAQ S&P 500 อยู่ในแดนบวกค่ะ เช่นเดียวกับฝั่งของยุโรปด้วยนะคะ มาที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียค่ะ โตเกียวล่าสุดลงไป 35 จุดนะคะ ฮั่งเส็งฮ่องกงลบ 39 เวเทไต้หวันลงไป 42 อินโดนีเซียลบ 7 มาเลเซียลบ 3 โซลลงไป 7 จุดค่ะ แนวโน้มบ้านเรานะคะ ถือได้ว่าแข็งแกร่งขนาดไหนนะคะ ที่เซ็ตนั้นทะยานขึ้นมาจากที่ติดลบอยู่ดีๆ ก็ขึ้นมาอยู่ในแดนสีเขียวนะคะบ่ายนี้หุ้นไทยจะไปไหนต่อนะคะต้องมาพูดคุย และกำหนดทิศทางการลงทุนพร้อมๆกันค่ะ อยู่ในรายการกับเรานะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะ เรานั่งอยู่กับคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์ค่ะ คุณวิกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เช้านี้ตลาดหุ้นไทยเปิดแดงแล้วก็กลับขึ้นมาอยู่แดนสีเขียวนะคะ คุณวิกิตประเมินดัชนีหุ้นไทยเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้คือความเสี่ยงที่จะปรับฐานนี่ไม่มีหรือเปล่าคะ
ก็การปรับฐานจริงๆแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งประเมินว่ามีโอกาสเกิดขึ้นแต่อาจจะเป็นในช่วงของเดือนกันยานะครับ ประเด็นที่ผมว่าตลาดเนี่ยนะครับอาจจะต้องจับตามองกันก็คือในเรื่องของการประชุมธนาคารกลางของสหรัฐนะครับในกลางเดือนกันยานะครับเพราะว่า ในส่วนของ การประชุมกันก่อนหน้านี้นะครับมีการส่งสัญญาณชัดเจนแล้วนะครับว่าน่าจะต้องมีการพูดถึงในเรื่องของตัวแนวนโยบายในการขันน็อตนะครับกับนโยบายทางการเงินที่เคยใช้อย่างผ่อนคลายมาโดยตลอดนะครับก็อาจจะต้องมีมาตรการที่รองรับนะครับสำหรับในเรื่องของการค่อยๆนะครับเข้มงวดมากขึ้น ซึ่งถามว่ามันคงจะ มีอิทธิพลนะครับกับในเรื่องของการปรับพอร์ตของนักลงทุนในต่างประเทศเกิดขึ้นได้บ้างนะครับในระยะ1เดือนข้างหน้า ซึ่งถามว่า downside มีลึกไหมนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยในภาพ1เดือนข้างหน้า ผมคิดว่าน่าจะเป็นการปรับฐานปกตินะครับในกรอบประมาณสัก 7%โดยประมาณ ก็
ค่ะ
downside นะครับเราคิดว่าน่าจะอยู่ในส่วนของตัวประมาณสัก 1,500 หรือว่า 1,480 จุดนะครับแต่ว่าณตอนนี้ผมยังคิดว่าตลาดอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่จะมีภาพของการปรับตัวลงไปเร็วแบบนั้นนะครับผมคิดว่าโอกาสที่ตลาดจะยืนอยู่ในระดับนะครับแนวรับสำคัญก็คือ
ค่ะ
1,540 จุดได้เนี่ยแล้วก็จะมีโอกาสในเรื่องของการ
ค่ะ
rebound ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งยังมีความเป็นไปได้นะครับโดยเฉพาะในภาพของช่วงต้นเดือนกันยานะครับถามว่าเหตุผลอะไรนะครับก็ต้องบอกว่าในเรื่องของตัวความมั่งคั่งของนักลงทุนนะครับที่เรียกว่า
ค่ะ
wealth effect เองในช่วงนี้นะครับก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ประกอบกับในเรื่องของตัวบริษัทจดทะเบียนเนี่ยถ้าเรามองกันนะครับหลังจากที่ non bank นี่มีการประกาศขึ้นเครื่องหมาย XD ไปรับปันผลไปเสร็จนะครับกลุ่มที่จะตามมาถัดมาก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับหลังจากที่มีการออกงบสอบทานอะไรเรียบร้อยเนี่ยก็อาจจะมีการประกาศปันผลระหว่างกาลตามมา
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นลักษณะของการซื้อคืนเพื่อจะหนุนในเรื่องของตัวดัชนีนะครับในกลุ่มธนาคารในรอบหน้า
ค่ะ
เพียงแต่ว่าถามว่า upside เยอะไหมนะครับหลังจากรับปันผลแล้วเนี่ยผมว่าก็ต้องเริ่มระวังนะครับเพราะว่าหลังจากที่ไม่ได้มี XD ค้ำเอาไว้เนี่ยหุ้นหลาย ๆ ตัวในตลาดก็อาจจะมีโอกาสถูกยืมมา short ได้ และตลาดก็ผนวกกับแรงขายล็อกกำไรนะครับก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการปรับฐานนะครับอันนั้นก็คงจะต้องตามกันดูในระยะถัดไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่าหุ้นเนี่ยสังเกตก็คือว่า ตัวขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยขึ้นได้ดีกว่าดัชนีนะครับแม้ว่าในตัวของกลุ่มใหญ่อย่างเช่นพลังงานอย่างปตทเองเมื่อวานเนี่ยอาจจะมีpanic ลงมาบ้างนะครับแต่ก็ต้องเรียนว่านัยยะของ ที่ทางการออกมาเนี่ยนะครับก็คือในเรื่องของการปรับลดราคาน้ำมันนะครับในตรงหน้าปั๊มลงมาเนี่ยโดยใช้ในเรื่องของตัว oil fund หรือว่าตัวของกองทุนน้ำมันเป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างตัวของราคาในรอบนี้นะครับมันมีนัยยะอยู่ก็คือว่าในผลกระทบกับปตทโดยตรงเนี่ยก็คือการที่จะขึ้นราคาค่าแก๊สในอนาคตเนี่ยนะครับหรือว่าการจะปล่อยให้มีการลอยตัวขึ้นไป
ค่ะ
ผมว่าก็อาจจะลำบากนิดนึง
อืม
อาจจะต้องใช้เวลานานนะครับเพราะฉะนั้น Impact ตรงนี้กับปตทเองคงจะมีในเชิงจิตวิทยาที่ไม่ได้เป็นบวกนะครับแต่ว่าในผลกระทบจริงๆกับในเรื่องของตัวค่าการตลาดอะไรต่างๆ ที่อาจจะปรับลงมาก็คงไม่ได้กระทบกับปตทหรือว่าบางจากมากนัก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในส่วนของตัว retail ปั๊มที่เป็นรายย่อยเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า ในส่วนของตัวผลกระทบจริงๆกับกำไรสุทธิเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน 0.2 หรือประมาณสัก 2% กว่าสำหรับตัวของบางจากก็นัยยะไม่มีครับแต่ว่าจะกระทบกับในเรื่องของความวิตกกังวลกันมากกว่าว่ามัน
ค่ะ
delay ออกไปกับเรื่องของการปล่อยให้ราคาแก๊สมีการลอยตัวอีกเรื่องนึงนะครับก็คือกลุ่มโรงกลั่นที่ทุกคนเคยกลัวกันก่อนหน้านี้นะครับว่า
ค่ะ ว่า
ถ้ามีการขอลดราคาหน้าโรงกลั่นลงเนี่ยนะครับก็อาจจะกระทบกับกำไรสุทธิในส่วนของตัวกลุ่มโรงกลั่นแต่ว่านัยยะที่ออกมาในรอบนี้ก็คือเข้าไปแตะในเรื่องของตัวโครงสร้างภาษีนะครับในส่วนของตัวกองทุนน้ำมันแล้วก็อาจจะไม่ได้มีการขอลดในเรื่องของตัวราคาหน้าโรงกลั่นลงตรงนี้เนี่ยนะครับเราอาจจะมองอีกมุมนึงนะครับว่าอาจจะไม่ได้เป็นลบมากนักนะครับกับกลุ่มโรงกลั่นเพราะก่อนหน้าเราเคยกลัวกันว่าอาจจะมีการขอลดราคาหน้าโรงกลั่นแล้วก็จะทำให้ในเรื่องของตัวกำไรนี้ในกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยมันปรับตัวลดลงไปแต่ถ้าออกมาเป็นนัยยะแบบนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่ได้มีการปรับลดในเรื่องของตัวราคาหน้าโรงกลั่นแต่อาจจะมีการปรับในเรื่องของตัวโครงสร้างภาษีหรือจะใช้ในเรื่องของตัวกองทุนน้ำมันตรงนี้เป็นการอุดหนุนไปนะครับก็ถือว่านัยยะตรงนี้อาจจะดูแล้วเป็นค่อนข้างบวกเล็กๆนะครับกับในกลุ่มพวกโรงกลั่นแต่ถามว่าในหุ้นกลุ่มนี้นะครับมันมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
overhang ไหมก็ต้องเรียนตามตรงว่ามันค่อนข้างที่จะเปราะบางกับข่าวนะครับอย่างที่เราเห็นเมื่อวานเข้ามาเนี่ยนะครับก็ทำให้ราคาหุ้นนั้นเนี่ยถูกขายทำกำไรลงมาทันทีนะครับถัดมาเนี่ยนะครับถ้าเราไล่กันดูในตัวที่เป็นหุ้นขนาดกลางผมคิดว่ามีโอกาสที่จะขึ้นได้ดีกว่าตลาดอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ประเมินว่า
ค่ะ
ตลาดแบบนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับเรื่องของการเก็งกำไรในระยะสั้นมากกว่านะครับ
ค่ะเก็งกำไรในระยะสั้นมากกว่านะคะแล้วก็ดูอัพไซด์ด้านล่างนะคะก็อาจจะดูแล้วนะคะน่าจะมีการปรับฐานแต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้แล้วก็การปรับฐานน่าจะเฉลี่ยประมาณสัก
ครับ
7%
ครับ
นะแนวรับที่ลึกที่สุดประมาณ 1,480 จุดนะคะ
ครับ
มาดูกราฟกันสักนิดนึงนะคะสำหรับภาพของ SET Index ไทยแล้วบริเวณแนวต้านนะคะถ้าดูตอนนี้เองมุมมองในเชิงภาพใหญ่หน่อยคุณวิกิตมองยังไงคะหุ้นปีนี้ 1,600 จะเห็นไหมคะแล้วก็ภาพเล็กลงมาหน่อยช่วงนี้แนวต้านที่ต้องระมัดระวังนักลงทุนควรจะมีการแบ่งทำกำไรออกไปอยู่ในบริเวณไหนคะ
ครับก็ถ้ามองในเชิงของตัวเป้าหมายพื้นฐานในตัวของดัชนีนะครับที่เราอิงวิธีจาก
ค่ะ
top down ลงมาคูณด้วย PE นะครับก็คิดว่าน่าจะอยู่ในโซนประมาณ 1,580 ถึง 1,600 นะครับแต่ว่าถามว่าในเรื่องของตัว downside เนี่ยถ้าเรามองจากกราฟนะครับเราก็คงจะเห็นคล้ายๆกันนะครับว่าในส่วนของตัวเส้นที่เป็นแนวรับสำคัญบริเวณสีขาวเนี่ยนะครับที่ มีการลงมา test ในก่อนหน้านี้แล้วรับอยู่แล้วมีการเด้งกลับขึ้นไปผมคิดว่าเนี่ยรอบใหญ่น่าจะมีโอกาสได้เห็นก็คือการลงมาทดสอบบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่งเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้นี่คือภาพใหญ่ในเชิงของตัวเทคนิคที่เอามาสนับสนุนสอดคล้องกับในเชิงของตัวพื้นฐานนะครับว่าปัจจุบันเองเนี่ยในเชิงของตัวมูลค่าพื้นฐานของดัชนีก็ไม่ได้ถูกนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับฐานได้ตามสัญญาณทางเทคนิคที่เห็นนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ตราบใดที่ดัชนีเนี่ยนะครับยังคงยืนสูงกว่าตรงบริเวณแนวรับที่เป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับใกล้ๆกับโซน
ค่ะ ค่ะ
1,540 แถวนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ก็จะยังคงมีลักษณะของการซิกแซกขึ้นไปก่อนนะครับแล้วมีโอกาสขึ้นหาเป้าหมายบริเวณ 1,580 เท่านั้นหรือว่าเกินกว่านั้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นจังหวะครับสำหรับในภาพของการเก็งกำไรในระยะสั้นๆที่คิดว่าน่าจะยังทำได้อยู่ในช่วงนี้แล้วก็ถ้าใครที่คิดว่าอยากจะรอซื้อนะครับการลงทุนในภาพ1เดือนขึ้นไปผมอยากจะให้รอจังหวะนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจจะรอย่อนะคะก็เป็นที่รับ 1,540 ใช่ไหมคะ
นั่นคือภาพสั้นใช่ครับในระยะสั้นๆเนี่ยผมว่าตรงนี้น่าจะรับอยู่ตรงโซน 1,540 เพราะว่าเป็นเส้นค่าเฉลี่ยที่มีนัยยะในการรับในตัวของดัชนีในระยะสั้นมาได้โดยตลอดนะครับ
ภาพ 1 เดือน ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วถ้าหากว่าคนจะรออีกสัก1เดือนนี่คือแนวรับจะเป็นบริเวณไหน
ก็บริเวณเส้นสีขาวนะครับก็คือใกล้ๆ 1,500 นะครับแถวนั้นอาจจะรอนิดนึง
ก็คือ 1,500 จุด ค่ะ ค่ะเป็นลักษณะการลงทุนนะคะเก็งกำไรก็ 1,540 ดูเป็นแนวรับไป
ใช่ครับ
นะคะนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เราจะพักโฆษณากันก่อนสักครู่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเพราะว่าช่วงหน้าคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์นะคะจะยังคงนั่งอยู่กับเราในรายการและเปิดสายให้คุณผู้ชมนั้นโทรเข้ามาปรึกษาหุ้นที่ในรายการ Stop Loss Nation TV ค่ะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss นะคะช่วงนี้อยู่กับคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์นะคะผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะเราจะเปิดสายคุณผู้ชมนั้นโทรเข้ามาปรึกษาหุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะคะก็วิเคราะห์กันในเชิงของเทคนิคนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าตัวไหนที่เข้าปัจจัยพื้นฐานเราก็จะมีการแนะนำด้วยนะคะวันนี้คุณวิกิตเองก็เดี๋ยวเปิดสายกันเลยนะคะตอนนี้รู้สึกจะมีสายของคุณประเสริฐเข้ามารออยู่แล้วนะคะคุณประเสริฐสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คือมีอนันต์อยู่2.50 บาทนะครับทีนี้อยากถามว่า
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คือขอถามตัวอนันต์นะครับ ฮัลโหล
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ ขอถามตัวอนันต์นะครับว่ามีอยู่2.50
ค่ะ
บาทนี้คนถือต่อไปขายที่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะต้นทุน2.50 บาทนะคะตอนนี้3.44 บาทค่ะ
ครับ
ราคาที่เหมาะสมอยู่ในบริเวณไหนคะ
เราคงจะต้องมีการทบทวนประมาณการกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการปรับประมาณการนะครับแต่ถามว่าราคาหุ้นที่ปรับตัวขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมานะครับก็จะ
ค่ะ
สอดคล้องกันกับผลประกอบการที่ออกมาเนี่ยดีขึ้นแล้วก็มีการประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลไปนะครับก็ทำให้ในเรื่องของการลงทุนในหุ้นตัวอนันต์เนี่ยก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับสำหรับนักลงทุนในตลาดแต่ถ้า ผมประเมินในเชิงของตัวเทคนิคนะครับผมคิดว่าในเรื่องของการปรับตัวขึ้นมาในรอบนี้ของราคาหุ้นนะครับน่าจะได้เห็นในโซนบริเวณแนวต้านนะครับ3.60 บาท นะครับใกล้ๆกับบริเวณ3.50 บาทหรือ3.60 บาทตรงนี้น่าจะเป็นแนวต้านที่มีนัยยะนะครับแล้วก็อาจจะมีภาพในเรื่องของการปรับตัวลงมาได้นะครับหลังจากที่มีการชนแนวต้านแต่ถามว่าจะลงมาลึกขนาดว่ากลับมาที่2.50 บาทอย่างทุนที่นักลงทุนมีอยู่ไหมผมคิดว่าอาจจะไม่ได้เห็นแถวนั้นนะครับอาจจะลงมาอย่างมากก็แถวประมาณสัก3บาทต้นๆนะครับสำหรับการปรับฐานอีกรอบหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะไปต่อที่สายของคุณวิรัตนะคะคุณวิรัตสวัสดีค่ะ
ครับผม
เชิญค่ะ
อยากถามตัวอินทัชนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราเก็บ
คุณวิรัตปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
ฮัลโหล
ค่ะ
ตัวอินทัชเนี่ยครับถ้าเราจะซื้อเก็บ
ค่ะ
ฮัลโหลซื้อเก็บลงทุนได้ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราฟังคำแนะนำนะคะคุณผู้ชมทางบ้านเวลาโทรติดปิดเสียงทีวีก่อนนะคะไม่งั้นเสียงจะสะท้อนนะคะตัวของ InTouch ค่ะจะสามารถที่จะซื้อลงทุนได้หรือเปล่าคะราคาของ InTouch ล่าสุดนะคะก็ยังยืน70 บาทไม่ได้นะคะอยู่ที่69 บาทในช่วงวันนี้ขึ้นมา 0.36% ค่ะ
ครับก็ถ้าเรียนในเชิงของพื้นฐานนะครับก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในด้านของการซื้อเพื่อหวังในเรื่องของผลตอบแทนจากเงินปันผลได้อยู่นะครับซึ่งก็ถ้ามองจากราคาแถวนี้นะครับผลตอบแทนก็น่าจะอยู่ในกรอบประมาณสักเกือบ
ค่ะ
6% ในเรื่องของตัวผลตอบแทนจากเงินปันผลนะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ในเชิงของกลยุทธ์นะครับแล้วก็เทคนิคในระยะสั้นๆเนี่ยผมคิดว่าราคาหุ้นนะครับน่าจะอ่อนกว่าตลาดนะครับแล้วก็มีโอกาสในเรื่องของการปรับตัวลงมายืนเพื่อที่จะย่ำฐานอีกครั้งหนึ่งใกล้ๆกับบริเวณ65 บาทนะครับก็แนะนำในเชิงของกลยุทธ์ว่าน่าจะเป็นจังหวะในการอ่อนตัวค่อยซื้อน่าจะดูดีกว่านะครับสำหรับในเรื่องของการจับจังหวะในการลงทุนนะครับแต่ถ้ามองกันแล้วเนี่ยในเรื่องของการทยอยรับเพื่อเอาปันผลนะครับในระยะกลางนะครับก็ยังเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะไปต่อที่สายของคุณเอกนะคะคุณเอกสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
เชิญค่ะ
อยากสอบถามตัว AP นะครับติดไว้895นี่ทำยังไงดีครับ
ติดไว้ที่เท่าไหร่นะคะ
8.95 บาทครับ
8.95 บาทนะคะสำหรับตัวของ AP นะคะราคาล่าสุดอยู่ที่8.15
ครับ ครับ
บาทค่ะ
ครับ
ขอกำหนดกลยุทธ์ให้นิดนึงนะคะสำหรับ AP ค่ะ
ครับในกลุ่มบ้านนะครับก็น่าจะเป็นหุ้นที่เรามองว่าค่อนข้างจะถูกที่สุดละนะครับก็คือตัวของ
ค่ะ
Asian Property นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวระดับราคาที่มีการปรับตัวขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าตลาดถ้ายังมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อขึ้นไปทดสอบบริเวณของตัว 1,580 อีกครั้งหนึ่งนะครับ AP เนี่ยน่าจะมีโอกาสทดสอบบริเวณของตัว8.50 บาทได้นะครับนั่นจะเป็นในส่วนของตัวแนวต้านที่น่าจะได้เห็นนะครับหรือมีโอกาสขึ้นไปถึงบริเวณ9บาทเลยด้วยซ้ำนะครับก็คงจะต้องเรียนว่าเป็นหุ้นตัวที่มี ราคาค่อนข้างที่จะ laggard นะครับเมื่อเทียบกับในเชิงของตัว PE กับกำไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่เราเชื่อว่านะครับผลประกอบการในปีหน้าเนี่ยน่าจะค่อนข้างดีทีเดียวในกลุ่มบ้านด้วยกันทั้งหมดเนี่ยนะครับ top pick ของเราก็จะมีทั้งในส่วนของตัว LPN นะครับ AP นะครับแล้วก็ Q House นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถือต่อได้นะคะ
ก็แนะนำ Let Profit Run ต่อไปสักนิดนึงแล้วกันนะครับหรือถ้าเพิ่งจะเข้าไปเนี่ยถือต่อไปแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปต่อที่สายคุณรัตนานะคะคุณจินตนาค่ะขออภัยนะคะคุณจินตนาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสองท่านค่ะ
เชิญค่ะ
ก็จะขอสอบถามทั้ง ตัว BTS กับ BTS Gift นะคะ
ค่ะขอตอบเป็น BT
แล้วก็ True แล้วก็ True If อะค่ะ ถือนานได้ไหมคะ
เดี๋ยวขอตอบเป็นตัวแม่แล้วกันนะคะตัว BTS นะคะค่ะสำหรับตัวของ
ค่ะ
BTS เองนะคะดูแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับราคาที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับในเชิงของตัวมูลค่าพื้นฐานก็ค่อนข้างที่จะใกล้ในเรื่องของตัว
จะถือยาวค่ะ
ราคาเหมาะสมแล้วล่ะนะครับเรากันส่วนใหญ่
ค่ะ
consensus ที่มองกันก็ประมาณสัก10 บาทโดยประมาณนะครับก็คิดว่าน่าจะมี
ค่ะ
upside ไม่ได้เยอะมากนะครับก็เอาเป็นว่าถ้ามีอยู่นะครับผมอยากจะรออ่อนตัวแล้วค่อยมารับมากกว่าสำหรับตัวของ BTS นะครับ
ค่ะอาจจะรออ่อนตัวนะคะเพราะว่าราคาก็ถือว่าขึ้นมาเยอะแล้วนะคะตัวของ True เองเหมือนกันค่ะจะถือยาวได้ไหมคะ
ตัว True นะครับผมคิดว่าการเก็งกำไรในรอบนี้นะครับอาจจะมีแกลบนะครับใกล้ๆกับบริเวณ12 บาทอีกครั้งหนึ่งก็คงจะเหมาะสำหรับในเรื่องของการเก็งกำไรในช่วงนี้แล้วกันครับเพราะว่าถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยตลาดปรับฐานนะครับหุ้นก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้นะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าหากจะอยากซื้อลงทุนจริงๆอาจจะต้องรอก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะก็ต้องรออีกนิดนึงนะคะถ้าหากว่าจะถือลงทุนยาวเพราะราคาที่ขึ้นมาก็ถือว่าสูงแล้วนะคะสำหรับตัวของ True เองนะคะเดี๋ยวไปต่อที่สายถัดไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ คุณพรชัยเชิญค่ะ
ครับจะรบกวนถามว่าตัวนวรัตน์ที่ถือไว้4.63 บาทเนี่ย
นวรัตน์
ทำยังไงดี
ค่ะ4 บาท63ใช่ไหมคะ
ครับ ครับนานแล้ว
นานแล้วนะคะได้ค่ะเดี๋ยวรอฟังคำแนะนำนะคะสำหรับตัวของนวรัตน์นะคะ4บาท63น่าจะซื้อรอบนู้นเลยนะคะตอนนี้2บาท28สตางค์ค่ะต้องปรับกลยุทธ์ยังไงดีคะเพื่อที่จะทำให้ได้ทุนคืนมานะคะ
สำหรับในส่วนของตัวนวรัตน์นะครับแล้วก็ติดอยู่สูงด้วยนะครับราคาหุ้นตอนนี้ผมว่าน่าจะ มีลักษณะของการไซด์เวย์ออกด้านข้างมากกว่านะครับ
ก็คือยังไม่ไปไหนไกลนะคะ
ยังไม่ไปไหนไกลนะครับอาจจะเป็นลักษณะของการถือนะครับเพื่อ รอ short against port นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนตัวเล่นน่าจะดีกว่านะครับถ้าประเมินในเรื่องของตัว แนวต้านในระยะสั้นๆเนี่ยอาจจะติดอยู่แถวประมาณสัก2.40 บาท 2.50 บาท นะครับก็อาจจะไม่น่าจะพ้นจากตรงนั้นไปได้นะครับแล้วก็จะมีภาพของการอ่อนตัวลงมาก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ จะซื้อเพิ่มเพื่อรอให้หุ้นกลับเป็นขาขึ้นได้ไหมคะหรือว่ายังไม่ดูยังไม่มีทิศทาง
ผมแนะนำเป็นการซื้อตัวอื่นน่าจะดีกว่านะครับ
ค่ะก็ดูแล้วยังไม่มีสัญญาณการขึ้นในช่วงนี้นะคะก็แนะนำเป็นซื้อตัวอื่นนะคะยังไงต้องลองพิจารณาดูนะคะต้องตัดสินใจดูนะคะ
ครับ switching ไปหาหุ้นตัวอื่นที่เป็นตัวใหญ่หน่อยน่าจะดีกว่าครับแล้วก็มีปันผลด้วยนะครับ
ค่ะก็ลองพิจารณาดูนะคะเดี๋ยวต่อที่สายคุณหมวยขออนุญาตเป็นสายสุดท้ายนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
อยากทราบว่า AI อ่ะทุน13 บาทเนี่ยจะถือไว้ได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ AI 13 บาทนะคะตอนนี้ AI หน้ากระดาษ 11 บาท 80 สตางค์นะคะจะถือได้ไหมคะจะมีโอกาสถึงทุนหรือเปล่านะคะ
ถ้ามองกันในเชิงของตัวเทคนิคนะครับน่าจะติดอยู่แถวประมาณสัก 12.5 นะครับหรือว่าใกล้ๆกับ
ค่ะ
13 บาทได้เหมือนกันก็ขึ้นถึงแถวนั้นนะครับแนะนำในเรื่องของการขายนะครับเปลี่ยนตัวเล่นไปก่อนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
catalyst ที่เล่นกันมาในรอบที่แล้วเนี่ยผมว่ามันก็หมดไปละหลายเรื่องนะครับแล้วก็คงจะพูดได้ง่ายเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีเสน่ห์อะไรมากมายในช่วงสั้นๆนี้นะครับก็อาจจะเป็นจังหวะในเรื่องของการขึ้นมาแล้วก็ขายเปลี่ยนตัวเล่นไปก่อนครับ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าดูแล้วยังไม่มีสัญญาณของการฟื้นนะคะสำหรับตัวของ
ใช่ครับ
AIA นะคะย้ำส่งท้ายกันในช่วงนี้นะคะอยากให้คุณวิกิตกำหนดกลยุทธ์ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็จะขึ้นเดือนใหม่แล้วด้วยนะคะ
ครับ
นักลงทุนควรบริหารพอร์ตยังไงดีคะ
ก็การแรลลี่ขึ้นมาของดัชนีในรอบนี้นะครับก็อยากจะให้กระชับพอร์ตกันบ้างนะครับหรือว่ามองในเรื่องของการขายล็อกกำไรไว้บ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวตลาดในรอบหน้าเนี่ยถ้าลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าพยายามอย่าไปกลัวตลาดนะครับให้หาจังหวะในการซื้อหุ้น
ค่ะ
blue chip ตัวใหญ่เก็บเอาไว้นะครับเพราะว่าหลังจากการปรับฐานเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยมองให้ไกลไปจนถึงช่วงของปลายปีหรือว่าต้นปีหน้าเนี่ยนะครับผมมองว่าหุ้น
ค่ะ
blue chip หลายๆตัวเนี่ยจะสามารถดัก flow ของฝรั่งได้แล้วก็น่าจะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับกลุ่มที่ผมมองเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกตัวของกลุ่มใหญ่อย่างเช่นธนาคารพาณิชย์นะครับการเก็งกำไรในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับหรือตลอดจนในส่วนของตัวหุ้นในกลุ่มค้าปลีกก็แล้วแต่ถ้าราคามีการปรับตัวลงมาเนี่ยหุ้นหลายๆตัวในตัวใหญ่ๆที่มีปันผลดีแล้วก็เป็นหุ้นที่รองรับเม็ดเงินของฝรั่งน่าจะเป็นจังหวะในการเก็บหุ้นพวกนี้เข้าไว้ในพอร์ตครับ
ค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการกำหนดกลยุทธ์นะคะจากทางด้านของผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ เอาใจช่วยนักลงทุนทุกท่านนะคะที่ตอนนี้อาจจะยังคงติดดอยอยู่นะคะก็บริหารจัดการพอร์ตไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็เลือกหุ้นที่มีคุณภาพด้วยนะคะเพื่อที่จะให้พอร์ตการลงทุนนั้นเติบโตได้นะคะส่งท้ายสุดสัปดาห์วันนี้นะคะกับรายการ Stop Loss ยังคงติดตามกันได้ต่อในช่วงภาคเย็นนะคะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วอีก1ชั่วโมงข้างหน้าไปชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่ YouTube แล้วก็ที่ Facebook รายการ Stop Loss นะคะหมดเวลาแล้วค่ะ THANAWAN PANTHACHOT นะคะคุณวิกิต ถิรวรรณรัตน์พร้อมทีมงานลากันไปก่อนในช่วงภาคบ่ายวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ